ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Normal 22 นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สีลมค่ะ อยู่หน้าโรงพยาบาลเลิดสิน เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินหาอะไรทานของอร่อยๆที่ซอยข้างๆโรงพยาบาลเลิดสินนะคะ อยู่ตรงถนนสีลม เดี๋ยวไปหาดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้าง แต่ว่าเขาบอกว่ามีเจ้าเด็ดเจ้าดังอยู่ในซอยนี้ แล้วก็มีตลาดนัด โรงพยาบาลเลิดสินด้วย เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรามาประมาณ เที่ยงกว่าๆแล้ว <laughs> หิวมากไปหาอะไรทานกันนี่ถนนสีลม เส้นนู้นไปบางรักนู้นก็อันนู้นทางด่วน เมื่อกี้เรามาเราลงทางด่วนเราก็ไปหาที่จอดรถแล้วก็เดินมาหาอะไรทาน เดี๋ยวไปดูกัน เขาบอกว่ามีตลาดนัดข้างๆโรงพยาบาลเลิดสินทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ไปดูรีวิวมานะเขาบอกว่าของกินเยอะมาก
น่าไปมาก
ใช่แล้วก็มีร้านเด็ดร้านดัง ใครๆก็ต้องรู้จัก เดี๋ยวพาไปดูว่าจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันอยู่ข้างๆนี่ ซอยเลิดสินตอนนี้เรากำลังเดินไปตามหา เข้ามาด้านหน้านะแล้วก็เดินทะลุซอยเขาเรียกอะไรอะทางไปตึกอุบัติเหตุ เราเดินเข้าซอยนี้ไปเลย เมื่อกี้ถามรปภ.แล้วเข้าซอยนู้นไปแล้วก็ตลาดนัดจะอยู่แถวๆนู้นแล้วก็จะมีร้าน หลายร้านเลย มาตามหาร้านเด็ด ในโรงพยาบาลเลิดสิน หิวมากตอนเนี้ย
หิวค่ะจริงท้องร้องแล้ว
หิวมากกว่าจะทำงานเสร็จนี่งานยังไม่เสร็จนะพักเบรก แป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาหาของอร่อยทานระหว่างรองาน2 ชั่วโมง เราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ <laughs> วันนี้หนีบหยกมาด้วยบอกว่ามาหาของกินแถวนี้กัน หลอกให้มาช่วยทำงาน เขาบอกว่าให้เลี้ยวไปข้างๆซอยอเมซอน นี่ว่าเลี้ยวซอยนี้ บอกให้เลี้ยวซอยนี้เข้าไปตลาดนัดจะอยู่ข้างใน
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกเร็วไปแล้วเราจะ
ดูซิว่าอยู่ตรงไหน อเมซอนใหญ่ไปเลยที่นี่
แต่เขาก็น่าจะอยู่นี่แหละเพราะว่าเขาบอกว่าไปได้ทั้งวัน
ข้างในต้องมีของขาย
ใช่ ดูซิว่าเราจะมากันถูกไหม
ใช่อยากเออก็แล้วแต่
นี่ไงมีป้ายบอก ทางไปตลาดนัดเห็นปะ โอ้นั่นไงนู่นจะแล้วไป
ก็บอกดิเราก็ทำธุรกิจ
ไปดูอะไรกินกัน นี่ของขายเยอะนะ เตี๋ยวตุ๋นต้มยำ เขามีโต๊ะให้นั่ นั่งทานด้วยนะ ซื้อแล้วก็มีโต๊ะให้ไปนั่งทานข้างใน
เอามาตักมาเสิร์ฟเลยเหรอ
อันนี้มีข้าวหมกไก่ด้วย เฮ้ยข้าวหมกไก่น่ากิน ข้าวหมกไก่สมุนไพรไร้น้ำมันเราข้าวหมกไก่นะ เอาข้าวหมกไก่ กล่องนึงค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดเหรอคะ ไก่ทอดครับ อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กะทิหอมจังเลย
อร่อยด้วยค่ะไม่เผ็ดมาก
หรอขนมจีนน้ำยา
น้ำยาปูค่ะ
น้ำยาปู หอมหอม มาร้านแรกได้แล้วไก่ทอดกะหรี่เดี๋ยวซื้อแล้วเดี๋ยวไปนั่งทานชิวๆกันก่อน ไปดูดิไปดูยังไปดูไปซื้ออะไรไปนั่งแจมกัน อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยว
นะคะ
บะหมี่ยำแห้ง
ใส่ถุงใส่ถ้วยค่ะ
ใส่ถ้วยค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อย อุ้ยขนมหวานน่ากินอ่ะ มาซื้อชากันอยากกินชา
เป็นแก้วหรือว่าเป็นขวด
เอาเป็นแก้วค่ะ
ค่ะเป็นแก้วก็จะมีสองไซส์นะจะมีเป็นแก้วเล็กก็จะ50แล้วก็จะเป็นแก้วใหญ่จะ60
อัน โอ้มีสองไซส์
นี่คือใหญ่มากเลยจ้ะ
ใหญ่มากเลยนี่ไซส์นี้เท่าไหร่
ใช่ 60จ้ะแล้วก็ 50จ้ะ
60 โอ้60อ่ะก็ต้องเอา60เลยนะ
ใช่ค่ะเป็นการตลาด
อันนี้แบบไม่หวานใช่ไหม
<laughs> ได้จ้ะสั่งหวานน้อยได้หรือว่าไม่หวานได้เลย
ไม่เอาหวานเลย
ได้จ้ะค่ะ
เป็นชาเป็น
ค่ะชาชัก
ดุนอาชาชัก
แท้จ้ะชามาเลเซีย
เป็นชามาเลเซีย
ใช่ค่ะชานำเข้าเลยนะคะ
เป็นชามาเลเซียนำเข้า
จ้า อันนี้คือไม่หวานเราจะใส่ชาเปล่าเข้าไปนะเพื่อปรับระดับความหวานนะคะ
ขายทุกวันไหมคะ
ตลาดจะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อจันทร์ถึงศุกร์
ใช่ค่ะ
มาทุกจันทร์ถึงศุกร์เลย
ไม่ค่ะ <laughs> จะมาสัปดาห์ที่5ของเดือนแล้วก็สัปดาห์ที่2ของเดือน
อ๋อก็คือแต่ละร้านก็จะวนกันไปใช่ไหมคะ
เพราะว่าร้านค้าจะหมุนเวียนกันไป ใช่ใช่ค่ะแต่ละอาทิตย์ก็จะเจอแม่ค้าต่างกันไป
อ๋อแต่ละวันก็คือแล้วแต่ว่า
กติกาก็ไม่ซ้ำกัน
เขาจะให้เวียนกันมาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วแก้วใหญ่มากเลย60 บาท ดูดิชามาเลเซียแท้
เป็นชามาเลยอร่อยค่ะ ชิมก่อนได้เลยนะ
ชิมกัน
หวาน
อืม
ได้ไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ ชาหอมมากเลย ชาหอมหอมแล้วก็อันนี้สั่งแบบไม่หวานเลยเข้มดีอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะเข้มๆแต่ว่ามันไม่ขมไม่ฝาด
แต่ว่าเข้มกำลังดี ใช่ไม่ขมไม่ฝาดแล้วก็ชาหอมมากเลย
มันจะกลิ่นชาเลยค่ะ
ชามาเลเซียแท้อร่อยอ่ะ อืม อร่อยมากเลย
คุ้มเลยค่ะที่เอาแก้วใหญ่ <laughs> เพราะว่าบางคนกินแก้วเล็กแล้วก็มาเปลี่ยนใจเป็นแก้วใหญ่ค่ะเพราะชาเราเข้ม
คุ้มมาก เหรอ แล้วอย่างวันที่ไม่ขายไปขายที่ไหนอะคะ
วันอื่นที่เราไปก็จะเป็นโรงพยาบาลตำรวจค่ะแล้วก็เป็นโรงพยาบาลรามาโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเด็ก
อ๋อตามโรงพยาบาลต่างๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีมหาลัยก็จะเป็นมหาลัยจุฬากับมหาลัยมหิดลนะคะ
อ๋อเวียนไปอย่างเงี้ยครบทุกวันแล้ว
เวียนกันไปใช่ค่ะครบหมดเลยตารางครบหมดแล้ว
อ๋อถ้าใครไปก็ไปตามกันได้นะ
ค่ะ ได้จ้ะ
ร้านนี้เลยค่ะ
ค่ะเป็นแบรนด์นี้เลยจ้ะอาชาชักขาแล้วก็ดังมากในมหาลัยจุฬานะคะ
แบรนด์นี้เลย
จะไปวันอังคารนะคะของเดือนก็จะไปทุกอังคารของมหาลัยจุฬาอยู่คณะวิทยาศาลาพระเกี้ยวค่ะ
ค่ะ อ๋อที่มหาลัยจุฬาจะดังมากคณะวิทย์
มหาลัยจุฬาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลจุฬาด้วยค่ะ
จุฬา
ใช่
ไปตามกันได้เจอพี่เขาทุกตลาดทุกที่
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ มาได้เลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวลดให้จ้ะ
อ๋อได้ค่ะอร่อยมากอร่อยมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อร่อยมากเลยชาไปตามกันตามพี่เขาไปกันได้นะตามโรงพยาบาลแล้วก็ตามมหาลัยเขาจะดังมากอยู่ที่จุฬานี่เดี๋ยวลืมก๋วยเตี๋ยวลืมก๋วยเตี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทานเอง ไปชิมอาชิมบะหมี่เอาแก้วใหญ่มาเลยนะเขามีแก้วเล็กกับแก้วใหญ่แก้วเล็ก50แก้วใหญ่60เราก็ต้องอะไรแก้วใหญ่สิคะ เป็นไง ร้านเขาอะดังมากที่จุฬาค่ะ
หอมนัวมากอ่ะกินแล้วชื่นใจมาก
หอมนัว ไม่หวานนะ
อร่อยอ่ะไม่หวาน
แล้วเวลาเขาชงอ่ะเขาใส่ชาสดๆแล้วก็ไอเนี่ยชงอ่ะอร่อยมาก อร่อยเนาะเป็นชาแท้จากมาเลเซีย
อร่อยสดชื่นมาก ชอบ
เป็นขวัญใจของ น้องจุฬา เขาบอกว่าตามกันไปได้นะตามสถานที่เขาบอกเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วหลายโรงพยาบาลจัดแต่ว่าที่นี่เขาจะมาแค่ประมาณ5 สัปดาห์มาครั้งหนึ่ง เป็นไงอร่อยอร่อยมันมีหิวขอกินของหนักก่อนนะ นี่อันนี้
คือก๋วยเตี๋ยวที่เอามาก็น่ากิน
เนาะมันมีสั่งเป็นบะหมี่เขาบะหมี่แห้งเขาเหลือแค่2 เส้น เหลือเส้นบะหมี่กับเส้นหมี่ขาวแล้วก็เหลือแค่หมูกระตับ คนซื้อกันเยอะมากใช่นี่หยกเนี่ยข้าวหมกไก่เจ้านี้ก็น่าทานอยู่
ใช่ค่ะต้องลอง
หลายเจ้าเลยนะแต่เรามาตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วมันจะวายแล้วมั้งเขาเก็บบ่ายสองมั้ง บ่ายสองหรือ4 โมงเขามีทุกวันนะคะยกเว้นเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาแต่ละวันเขาจะเวียนกันไปค่ะเขาจะเวียนหน้ากันนะ วันหนึ่งก็คืออย่างสมมติว่าวันจันทร์ก็เป็นชุดหนึ่งวันอังคารก็เป็นชุดหนึ่งแล้วก็จะเวียนกันไป อย่างพี่ชาชักเขาเป็น5 สัปดาห์แล้วก็มา1 ครั้ง นี่ ถั่วหอมหอม ต้มยำอร่อย ถึงว่าคนเยอะลูกชิ้นหมดแล้วอะไรหมดแล้วเหลือแค่หมูสับกระตับ แต่ว่ารสชาติดีอ่ะ อีกหลายร้านเลยที่น่ากินอ่ะเมื่อกี้เดินอ่ะ แต่หิวแล้วก็เลยซื้อ2 อย่างมาลองชิมกันก่อน แล้วเดี๋ยวกินลองกินก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยเดินกันใหม่ <laughs> มากินแบบว่าให้หายหิวแป๊บนึงก่อนเราค่อยเดินกันใหม่ เดี๋ยวจะไปร้านข้างหลังด้วยมันมีเจ้าดังร้านข้างหลังออกไปอีกทีนึง
ข้าวหมกไก่อร่อยเยอะแบบหอมเครื่องเทศทาน
เหรอ
น้ำจิ้มจะออกเค็มๆเผ็ดนิดหน่อย
เหรอ
ค่ะ
ไก่ต้มหมดก็เหลือแต่ไก่ทอด ราดน้ำจิ้ม ราดไปที่ข้าวเดี๋ยวขอชิมข้าวอย่างไม่ชิมไก่ก่อนดิ
หอมเครื่องเทศดีอะค่ะ
น้ำจิ้มอร่อยอยู่นะข้าวก็หอม ข้าวหอมดีอะ น้ำจิ้มแบบว่าเผ็ดๆหวานๆเนาะ ราดกับนี่ ไก่หอมสมุนไพร กล่องนี้50 บาท ก๋วยเตี๋ยว45ค่ะ อร่อย ค่ะกินแล้วกินเสร็จแล้วไปเดินเล่นกันต่อแล้วเดี๋ยว พาไปร้านอื่นต่อ เขาเริ่มเก็บกันแล้ว ออกจากตลาดนัด อยู่ในโรงพยาบาลเลิดสินนะ อันนี้เดี๋ยวเราออกไปตามหาร้าน เจ๊พรข้าวขาหมูเจ้าดัง เขาบอกว่าอยู่ข้างซอยเลิดสิน ร้านเจ๊พรไปทางไหนอะคะ ออกไปทางนี้อ๋อเราก็เลี้ยวซ้าย ขอบคุณค่ะป๋า สลับซับซ้อนนิดนึง จริงๆเราเคยเดินตามหาแล้วนะแต่เราหาไม่เจอ ใช่ เราเคยจะมาแล้วรอบนึงแล้วมาตามหาแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน วันนี้ก็เลยกลับมาใหม่ มาดูสิอยากมาลองทานหลายครั้งแล้วรู้ว่าไม่รู้เราจะมาทานเขา หรือเปล่านะ ไม่รู้เขาจะปิดหรือยัง เดินมา อ๋อมันต้องเดินทะลุเข้ามาแล้วก็อยู่ซอยข้างๆโรงพยาบาลเลิดสินคราวที่เรามาเรามาไม่ถึง คราวที่เราไปอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเลิดสิน โอ้ซอยนี้ของกินเยอะเลยโดดดูดิ
ใช่ แถวนี้ของเยอะเนาะ
มาค่ะมาค่ะได้แล้ว
โอ้โห
เราจะกินกันหมดไหมเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว ชามใหญ่มาก
อันนี้สั่ง อันนี้สะโพกก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็สะโพกเป็ด แล้วก็สั่งเป็นนี่
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู ถ้าเซตอย่างเงี้ย60 บาท แล้วก็เพิ่มไข่10 บาท ส่วนอย่างเงี้ย70 บาท จานละ70ใหญ่มากอะจานใหญ่มากดูดิตอนนี้ให้หยกกินข้าวขาหมูก่อนเลย
ใหญ่จริง ยอด
มา อันนี้น้ำส้ม ขาหมูเขาจะเสิร์ฟให้เป็นแบบนี้นะ นี่จะเสิร์ฟแบบไม่ได้ราด
ด้วย
เสิร์ฟแบบถ้วย แล้วก็ให้เราตักนี่เอง มา ลุย ลุยเลยค่ะ
ลุยเลย
มามีลุ้นนะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ลุ้นขาหมูหยก โอ้โห
ดูขาดิโอ้โห
อันนี้มันมีสั่งให้แบบเนื้อล้วน ใครจะสั่งเนื้อหนังก็ได้นะ สั่งคากิก็ได้
โอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
แบบไม่จิ้มก่อนค่ะต้องลองแบบไม่จิ้มก่อน
เพียวๆเลย ลุ้นลุ้น <laughs> เป็นไง เป็นไง ร้อน นี่มีน้ำส้มด้วยนะ
อืม
นะ ขอชิมด้วยได้ไหม
อร่อยอ่ะ เนื้อนุ่มมากน้ำออกเค็มๆหวานๆนิดหน่อย
เหรอ มาขอชิม ขอชิมมั่ง ใช้ช้อนนี้เลยนะ ใช้ช้อนก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ดูดิ ดูหมูแล้วดูหมูเขาให้ในจาน
อืมนุ่มมาก
เห็นไหม อุ้ยหมูให้หมูชิ้นใหญ่นะ
ใหญ่ค่ะ
คุ้มนะเนี่ย60 บาท แต่ไข่เราสั่งต่างหากนะ ไข่10 บาท ใครจะสั่งเนื้อล้วน เนื้อหนังก็ได้ แล้วถ้าเกิดสั่งคากิอ่ะ คากิ80 บาท ชิ้นละ80นี่ขอราดน้ำซุป แต่หมูดูนุ่มเนาะ
นุ่มค่ะ
หมูนุ่มๆ
นุ่ม
ขอชิมแบบอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้เราไปไหนเราข้าวขาหมูเราชอบกินเนาะ
ใช่
หมูนุ่มดี ราดน้ำส้ม หมูนุ่ม เคี้ยวง่าย แล้วก็ น้ำอ่ะ ออกแบบ ไม่หวานเนาะ น้ำราดเขาจะออกเค็มๆหน่อยๆ แต่ไม่หวาน กำลังดี ราดน้ำเป็นไงมั่ง ราดน้ำส้มเป็นไงมั่ง เขามีผักดองด้วยนะ มีผักดอง มีพริกอย่างนี้ นี่เต็มๆ นี่ เทน้ำส้มหน่อย เทน้ำส้มหน่อยสิ มาชุ่มๆเลย อ๋อ ไหนขอชิม ยังไปไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวเลย ช่วยหยกชิมข้าวขาหมู ดูนะ ไม่ราดน้ำส้มก็อร่อย
ใช่ คนละแบบกัน
แต่พอราดน้ำส้มแล้วอะ มันได้ความแบบแซ่บอะ เนาะ
ใช่ค่ะ
มีความแซ่บของพริกแล้วก็เปรี้ยว บวกกับน้ำขาหมูเขาว่าเค็มๆพอกินราดน้ำส้มแล้วคือ เข้ากันดีอร่อย แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆเนาะ ฟินมาก อร่อย คุ้มนะ60 บาทเองเดี๋ยวมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันบ้าง เป็ดนี่เขาให้สะโพกนี้มาเลย ดูดิเลือดโอ้โห วิเครื่องในนี่กลิ่นแน่เลย
โอ้โห
อุ้ยเครื่องในเต็มๆเลยนะ เราขอคนก่อน มันมีชอบกินนะก๋วยเตี๋ยวเวลากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องสั่งเส้นเล็ก เส้นเล็กเป็ด
อืม ให้แบบจัดหนักจัดเต็มจริง
ใช่ ชิ้นใหญ่มากอะเขาบอก จะกินกันหมดไหมเราหมดเนาะ <laughs> มาขอชิมน้ำซุปแบบไม่ปรุงก่อน น้ำซุปหอมหอม น้ำซุปแบบไม่ปรุงอ่ะ อร่อยนะ มีความหวานหวานนำก่อนเลยนะหวานนำเค็มตามนิดๆแต่อร่อย น้ำซุปดีอ่ะหอม ตอนนี้ต้องปรุงนี่ พริกพริกพริก ใส่พริกหน่อยอุ้ยพริกแบบว่าน่าจะจัดจานใส่พริกกับน้ำส้มเขาเป็นน้ำส้มเดียวกันเลยนะกับข้าวขาหมู เดี๋ยวปรุงให้ลองชิมดูสิสีแซ่บไหม แต่พริกอย่างเงี้ยเวลาปรุงอ่ะแล้วมันจะแบบว่ามีความแบบสีสันเนาะ
สีสัน
ดูดิเขาให้แบบเป็ดมาเป็นแมสสะโพกเลย หนึ่งสะโพกเลยเต็มๆใหญ่ๆ70 บาทนี่ให้เยอะอยู่นะจานเนี้ย นี่ปรุงแล้ว ชิม แซ่บพริกเผ็ดนะ แต่ไม่ต้องใส่นะอุ๊ยดูดินี่ เมื่อกี้เนี้ยลืมให้กล้องดูลืมให้เพื่อนๆดู ดูเนื้อ
เนื้อเปื่อยมากอ่ะ
อุ้ย
อืม
มากินก๋วยเตี๋ยวกัน ดูเนื้อเป็ดดิหยกนี่เดี๋ยวมันมีให้ชิมเนื้อเป็ดอันนั้นเอาช้อนมา
อืม
มา
นิ่มน่าดู
ได้ดูดิ ล้วนมากเนื้อ ชิมเนื้อเป็ดก่อนเลย เนื้อดีมากอ่ะดูชิ้นใหญ่ๆ
เนื้อเป็ดนุ่มมากอะหอมเป็ดอ่ะ
เนื้อเป็ดหอมหอมใช่ เป็ดดีมากเลย นุ่ม นุ่มหอม นุ่มหอมแล้วก็เคี้ยวง่ายแล้วก็ร่วนมากเลยดูดิ ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่แบบอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมาก
อร่อย
ดีมากเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะ เป็ดนุ่มมากเลย อือหือ อืม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมาก เป็ดดีโหชอบเป็ดอ่ะ ทำไปทั้งสะโพกนี้เลยนะ อร่อยโยก ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยมาก ชอบ โห เด็ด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 ดูเดเนื้อลุยๆเลย โอ้โหชอบอ่ะ
สวยมาก
ปกติเรากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็จะเจอแต่เนื้อเป็ดสับๆๆมาเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ให้มาทั้งสะโพกเลยโหย แล้วก็กินกับน้ำซุปนะ น้ำซุปเขานะสมุนไพรหอม ปรุงพริกนิดนึงน้ำส้มหน่อยหนึ่ง อร่อย คุ้มมากเลย70 บาทจานเนี้ยแล้วดูดิดูให้เครื่องใน ดูเครื่องในเขา กลิ่นปะอันนี้เรียกกลิ่นปะ แล้วก็มีเลือดโอ้โหเลือดให้เลือดแบบเป็นอันเบลอเลย
จ้ะ
ชิมหน่อยสิ ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่แท้ทรู <laughs> อืม หนึบ หนึบอร่อย ดูซิว่านี้จะเป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวมาชิม กลิ่นนะถ้ามีเรียกไม่ผิดน่าจะกลิ่น มีเปล่า เครื่องในอ่ะเครื่องในเป็ดอ่ะ อืม อืม อืมตอนแรกคิดว่าจะเหนียว
ไม่เหรอ
ไม่เหนียวกัดง่ายกัดง่ายแล้วก็เคี้ยวง่ายด้วยชิมไหม อืม
ขอบคุณค่ะ
ยกชิม ลองแบ่งครึ่งก็ได้นะถ้าชิ้นใหญ่ไป อืม ชิมลองชิมดิ เป็นไง นุ่มเนาะเห็นปะเคี้ยวง่ายบอกแล้ว
คำใหญ่มาก
ใช่แบ่งครึ่งก็ได้ไง ถ้ากินหมดได้หมดโอ้โหเก่งมากกินได้ทั้งชิ้นเลย <laughs> เป็นไงนุ่มเนาะ
อืม
อืม
ไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ
อืมอืม หืม
เนื้อ
เคี้ยวง่ายเนี่ยค่ะมันไม่ลองกัดครึ่งให้ดูเห็นไหม เคี้ยวง่ายเคี้ยวง่ายมากอร่อย อร่อยเลย แล้วเนื้อเป็ดก็อร่อยเลย อืม ขอกินเส้นมั่งอืม อร่อยอ่ะ อือหือ อืม ลองก๋วยเตี๋ยวไก่บ้างนี่เนี่ยโยเนี่ยสลับไปให้โยลองชิมเส้นนะโยชิมเส้นสิ เมื่อกี้กินอยู่มีขอกินมั่งนี่เป็นไงกินเลย บอกว่า อร่อยมาดูก๋วยเตี๋ยวไก่กันบ้างนี้สั่งมาให้ดูก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ราคาเดียวกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะจานละ70
เลือดอย่างอร่อย
บาทแล้วก็เขาให้มาทั้งสะโพกแบบนี้เลย แล้วก็นี่จะมีนี่ด้วยนะเห็ดหอม แล้วก็มีตับให้มีเครื่องในมีเลือด มาลองชิมน้ำซุปกันสิ เขาทำสไตล์อารมณ์คล้ายๆกันนะ คาดว่าน้ำซุปจะใกล้เคียงกัน ชิมก่อนชิมน้ำซุป น้ำซุปเดียวกันค่ะ น้ำซุปเดียวกันอร่อย เดี๋ยวไปกินน้ำซุปเด้ เดี๋ยวมาชิมน้ำซุปชิมน้ำซุปแบบยังไม่ได้ปรุงน้ำซุปเดียวกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตอนยังไม่ได้ปรุง เดี๋ยวปรุงแล้วเดี๋ยว ไม่รู้รสชาติมาลองชิมน้ำซุป น้ำซุปแบบยังไม่ได้ปรุงเป็นไง ได้คล่องเลยเนาะ
เข้าคออะ
ใช่คล่องคอมาก
ไม่เค็มเกินไป
ใช่ออกแบบว่า หวานหวานเนาะหวานหวานเค็มหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยกำลังดี นี่มาดูเนื้อไก่สิเป็นไง ก่อนที่จะปรุงนะคะนี่เนื้อไก่น่าจะนุ่มเหมือนกันเนาะ น่าจะตุ๋นเหมือนเป็ดอะไรแต่นี่เป็นไก่นี่
อืม
ดู
เปื่อยสุด
ร่วนเนาะ ร่วนดีอ่ะชิม หอมเนาะ เนื้อไก่ก็นุ่มค่ะ เนื้อไก่ก็นุ่มดี นี่ก็ให้ตับมาด้วย ชิมตับ ชิมตับกัน มีตับมีกึ๋น ตับหนึบ น่าเป็นเลือดอะไรคนละเลือดหรือเลือดเดียวกัน คนละเลือด
ๆแล้วแบบ
เพราะว่าพอจิ้มไปแล้วอันนี้น่าเป็นเลือดไก่นะเป็นเลือดเป็ด พอจิ้มลงไปแล้วมัน ไม่มีหนึบน้อยกว่า คนละเลือดอันนี้ไก่อันนี้ไก่หนูเป็ด แต่ว่าส่วนตัว ชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากกว่า มันมีว่า มันกินแล้วมันมี texture กว่า พอเทียบกันแล้วนะระหว่างก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวไก่ชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากกว่า ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ใครมาแนะนำเลยนะสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ด ข้าวขาหมู อร่อยร้าน ขาหมูเจพรค่ะ ไปอิ่มแล้วร้านเจ๊พร ลืมบอกไปว่า ข้าวขาหมูอะข้าวสวยอะเติมข้าวได้ตลอดนะคะ แต่เราจานเดียวก็จุกแล้วอะ
เราไม่ไหวแล้วก๋วยเตี๋ยวปลาก็โอ้โห
อร่อยมากใช่ นี่เราก็มีร้านน่ากินเยอะนะ
อร่อยมาก
ร้านอาหารตามสั่งร้านนี้ก็น่ากิน อันนี้ทะลุกับบางรักได้ แล้วก็อันนู้นทะลุสีลม ปะ เรามาทางไหนกลับทางนั้น <laughs> อิ่มหนำสำราญอิ่มมาก แต่ว่าเจ๊พรให้เยอะมากเลยนะอาหารเนี่ย ราคาไม่แพงนะข้าวขาหมู60 บาทให้เป็นถ้วยแบบ เนื้อเยอะมาก
คุ้มมากค่ะ
ใช่ไข่10 บาท แล้วก็เติมข้าวได้ตลอดเลย ส่วนก๋วยเตี๋ยว70 บาทนี่จานใหญ่มาก แล้วก็ให้น่องมาแบบ ตึมๆอ่ะ ชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากเลยก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยข้าวขาหมูก็อร่อยใช่
อร่อย
อร่อย จุกๆอร่อยแบบจุกๆเลย
เดินไปจุกไปค่ะ
ใช่ แล้วก็นี่ข้างหลังเมื่อกี้ที่เราไปตลาดนัด โรงพยาบาลเลิดสิน นี่เขาเก็บไปแล้ว น่ากินอ่ะ
ลองไหมคะ
ลองไหม ลองกินข้าวเสร็จแล้วต้องมากินหวานต่อ ไอศครีมกินของข้าวเสร็จกินของหวานต่อ
สวัสดีค่ะ
เป็นโคนดีกว่าเนาะ
นี่ หอมสตรอเบอรี่เชียว ลองนะ เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย ลองจะได้อร่อยมาก วันนี้กินไหมคะ
นะอร่อยไหม
กินไหมคะอร่อยค่ะ
อร่อยอ่ะเดี๋ยวขอชิมหน่อย นี่15 บาท
กินไปหลายคำแล้วอร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อย
อร่อยนะนี่ร้านนี้เลย ไอศครีมอยู่ในโรงพยาบาลเลิดสินนะคะ ตอนนี้เรายังเดินอยู่โรงพยาบาลนะ เสียงตามสาย เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนเนาะฝากไปด้วยนะกับวันนี้ที่พามาทานตลาดนัดในโรงพยาบาลเลิดสินแล้วก็ ร้านเจ๊พร ร้านเจ๊พรอยู่ข้างๆซอยเลิดสินนะคะอยู่ข้างๆโรงพยาบาล ไปอิ่มแล้วเดินทางกลับกันเรา ไปเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะกับร้านที่มาในวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะใครมาโรงพยาบาลเลิดสินมาเที่ยวกันได้นะที่ ตลาดนัดโรงพยาบาลเลิดสินอยู่ด้านในนะคะแล้วก็เดินเข้าไปทะลุข้างหลังก็จะมีร้านเจ๊พรข้าวขาหมูค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็อีกหลายร้านเลยในซอยมีของขายเยอะแยะเลย ฝากไว้ด้วยใครมาก็พิกัดง่ายๆเลยมาที่โรงพยาบาลเลิดสินได้เลย เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่อง S Normal 22 วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ มาตามกันได้เด็ดจริงๆ
เด็ดจริงๆเยี่ยมจริง
ไป เยี่ยมจริงๆเอ็มกินให้หมด